ก่อนวันนี้เราก็ช่อง Folk&Porsche Channel อีกแล้ว อ่าทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวถ้วยพรีเมียร์ลีก ดูรายละเอียดด้วย แล้วก็สิงโตก็ หางติด สองครั้ง เอ๊ะสองตัว แล้วก็ ผมดูไปแล้ว ดู เห็นอะไร บ้าง ทุกคน
ไม่ส่งนะ ไม่ส่ง
เนี่ย
ปหนึ่ง
อันเนี้ย ปีสองพันสิบเก้าปีสองพันยี่สิบแมนซิตี้แต่มันซ้ำอีกก็ กด รายละเอียดนะ มันคือรายละเอียดเอ้ยขอโทษ มันคือรายละเอียด ที่เหลือก็เขียนถูกต้องหมดเลย ก็เขียนเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคย เห็นมา ผ้าผ้าน่าจะลิเวอร์พูลนะ ติดไหมสองด้าน มาถึง ข้างบนแล้ว ตรง ไอ้มงกุฎเอ้ยเออมงกุฎ ข้างในก็จะ รายละเอียดก็ดีอยู่ อืม
หนึ่ง
ก็ ไปดูข้างล่างไหม
ปาปะ
นี่ข้างล่างก็จะเป็นดำๆเลย ก็จบคลิปไปก่อนนะครับ บายบาย